ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ พ่อเงินดอนยีหอม มา ครับ ก็ พี่ๆคนดูเยอะก็ โอเคครับก็ขอให้เพื่อนๆดูแล้วนะเอาสิ่งที่คิดว่ามีประโยชน์ไปใช้ นะครับ พ่อเงินวัดดอน ปั๊มพิมพ์ใหญ่ เท่าไหร่วะโอ้ปั๊มพิมพ์ใหญ่นะ ฮะ
โอ้ยโอ้แพง
แน่นอนอยู่แล้ว ปั๊มพิมพ์ใหญ่
แพงแพงเป็นแพงอะ
เพราะเงินนี่ดูตาเปล่าไม่ต้องส่องกล้องรู้แล้วว่าแท้นะครับ เพราะเงินนี่อยู่ในสายเลือดนะ โอ้อันนี้คือนะครับชินราชพ่อเงินวัดดอน
มันต้องหัวบ้าอยู่เนี่ย นะ
ดูความเก่าแท้เป็นยังไงหยิบมาส่องปั๊บ นึกถึงพระอะไร25 ศตวรรษเนื้อดินพ่อขอมตอบโจทย์ได้ ถ้าเก๊เป็นดินดิบ คนทำเก๊ไม่รู้ว่าพระเขาต้องเผาไง
เขาเครียดเท่าไง
นะครับแต่ถ้าพระแท้เผา
โคตรเลย
เผาเพราะอะไรเพราะให้ดินน่ะสุกพอสุกดินจะแข็งแรงโดนน้ำได้โดนเหงื่อได้ไม่ผุไม่พัง โอ้โหอย่าถามว่าเก่งไหมพ่อเงินเนี่ยเขามีคำกล่าวในสมัยก่อนว่าใครแขวนพ่อเงินตกรถไม่ตกรถ คือเหนือจะหลดใต้เนี่ยถ้ามีพระพ่อเงินสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้หมดเพราะคนรู้จักพ่อเงินตั้งแต่เหนือจะหลดใต้ครับ เนี่ย พ่อเงินวัดดอนนะครับ พระสังฆราชนะมาบ้านโป่ง นี่สังฆราชมาบ้านโป่งสังฆราชวาด ปรากฏว่า พ่อเงินให้พระไป
อืม
ท่านก็บอกพระอะไรไม่สวยเลย ท่านบอกว่าจะเอามาขัดซะหน่อย อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากลูกศิษย์ของพระสังฆราชนะหาพระไม่เจอ หาพระไม่เจอแต่เวลานั่งอยู่เฉยๆอะเจอ ท่านก็เลยรู้ด้วยญาณท่านก็เลยเก็บพระองค์นั้นไว้วันหนึ่งก็มาบ้านโป่งอีก นะครับถูกใจกับพระบ้านโป่งรูปหนึ่งผมไม่ได้ถาม นะครับว่าหลวงพ่ออะไรยกย่ามให้โอ
อืม
ปรากฏว่าพระติดย่ามไปด้วย พระสังฆราชกลับไปก็นั่งเสียดายปรากฏอยู่ๆพระองค์นั้นตกมาใส่หัวเข่า
อืม
เนี่ย พระสังฆราชเนี่ยนิมนต์พ่อเงินเข้าไปเป็นนะเสกนะพ่อเงินบอกว่าพระในกรุงเทพก็มีเยอะแยะ ทำไมจะต้องนิมนต์หลวงตาแก่ๆอย่างฉันไปด้วย รู้เปล่าพระสังฆราชทำไง ตั้งให้พ่อเงินเป็นเจ้าพิธีเลย จุดเทียนชัยก็เลยต้องไป
ก็เพราะเงินออกพระที่วัดแต่ทำให้เก่งจริงใครจะออกเหนื่อยใต้อะ
สมัยก่อนขาดเพราะเงินไม่ได้แต่อย่างสิบทัศเนี่ยเล่าประสบการณ์จาก พรรคพวกผมเลยเป็นตำรวจครับ อันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมรู้ยังไงก็เล่าอย่างนั้น นะครับ เมียจับได้มีกิ๊กเมียเฉือนจู่ นอนอยู่เนี่ยเมียจับจู่ขึ้นคัตเตอร์ตัดไม่เข้า ไม่เข้าเพราะแขวนสิบทัศเนี่ย นี่คือสิบทัศแต่สิบทัศปั๊ม พิมพ์ใหญ่อันนี้ก็เนื้อทองเหลืองก็แพงและหายาก นะครับ
น่าจะเป็นมือ
อันนี้ นะ ชินราชเพราะเงินแพงมากเลยที่ผมเล่ามาแต่เพราะมันเก่งจริงนะ องค์ละ 1,800
โอ้ย ผมขายกัน2,000ต้องนานแล้วนะ
เอา 1,800
สมัยที่ผมเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเขาขายกัน2,000 ได้
เนี่ย 1,800 บาทคุณแขวนไปเลยใครแขวนเพราะเงินแล้วตายโหงนะมาบอกผมถ้ามีเพราะเงินคาคอเก็บค่าทำศพกับผมได้ผมช่วยงานละ 20,000 พี่ทิพย์กับพี่ศักดิ์สอนองค์ละ 1,800
โอ้พระดีๆแบบนี้ปิดเลยครับ พระอะไรออกพระหลายวัดมาก
นี่ส่วนสิบทัศ อันนี้ เนี่ยเอา10,000กับ 12,000พิมพ์ใหญ่นะ 10,000กับ
โอ้
12,000
หมื่นก็หอยถูกเลย
ครับ10,000กับ 12,000
บารมี10 ทัศเลย
สาเหตุที่แฟนเพจดูไลฟ์คือนะครับ พระแท้ อธิบายว่าแท้ยังไงราคาที่เป็นจริง ไม่ใช่ราคานะลอยฟ้า นะครับ พิทิพย์ 10,000นะไม่ใช่ราคานะครับที่แบบว่าเวอร์เกินไป
เก็บไปเลยครับเพราะเงินเก็บได้ทุกรุ่นนะครับ
นี่ถ้าพูดถึงสิบทัศในประเทศไทยก็ต้องนึกถึงวัดดอนยายหอมคือหลวงพ่อเงิน
บารมี 10 ทัศที่ใส่ไปเจ้าบอกเด้งเจ้าไฮโลที่กิน
อันนี้ ใช่
รวยได้
นะครับพี่รัติเศษ อ่ะ 12,000นะครับ อันนี้ลูกศิษย์ อันนี้ลูกศิษย์พ่อเงินนะ แต่แพง อ่ะบอกเลยแล้วกันไม่ต้องถามไม่เสียเวลาอันนี้พ่อเวกวัดศาลาหมูสี
พอวิ พระท่านน่ะอธิษฐานแล้วรวย
พ่อเวกวัดศาลาหมูสี นะเป็นลูกศิษย์พ่อเงินวัดนายหอมนะ แต่สิบทัศพ่อเวกที่ฝั่งข้าวสารองค์หลายหมื่น เพชรบุรีเนี่ยถ้าเจอสิบทัศเมืองเพชรคือพ่อเวกเนี่ยแพง นะครับเป็นเนื้อผงใหญ่ๆนะแล้วก็ฝังเม็ดข้าวสาร นะครับเขาบอกพระท่านแขวนแล้วอธิษฐาน ให้ถูกหวยได้ให้รวยได้
รวย
นี่นะพ่อเวกวัดสาราหมูสี นะครับ อ่ะองค์นี้ เอาง่ายๆเก๊เกลื่อน นะครับแล้วพระท่าน เนื้อก็ต้องสอดคล้องกับเนื้อ10 ทัศถึงจะแท้ เนื้อเดียวกันแค่คนละพิมพ์อันนี้เอา 3,500 ครับพี่ทิพย์ 3,500 บาทสมเด็จพระเวกวัดสาราหมูสี ส่วนองค์นี้ ที่ไหนเอ่ย
ที่เขาเก็บพระเก่งเก็บพระดีๆนะเนี่ย
คือต้องบอกครับว่า ผมคัดแต่พระที่ผมเหมือนผมใช้ความรู้ของผมอะ คัดพระมาให้แฟนเพจ อ่ะอันนี้ที่ไหน ไม่ต้องดูหลังดูหน้า ผมดูมาไม่ถึงพี่เขาปิดแล้วก็คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตใช่ไหมฮะเน็ตบางท่าน delay อันนี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับพระกิ่งหลวงพ่อเกษมเขมโก นี่ นะเขาเรียกว่า นะพระกิ่งเนี่ยโชคดี พ่อเกษมเขมโกกิ่งหลวงพ่อเกษม นี่ อ่ะ นะ นี่สวัสดี นะครับ นอกจากเน็ตเร็วแถมรวยด้วยครับอ่ะองค์นี้เอา 2,800 กิ่งหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ 2,800 บาท
เขาเก็บพระดีๆเก่งๆ
พี่ศักยบุตรไม่ทันพี่ทิพย์นะ
ท่านนั่งสมาธิได้ไม่ฉันใช่ไหม
คือหลวงพ่อเกษมต้องบอกก่อนว่าท่านเอาจริงๆนะสืบเขาเรียกว่าสืบสายเลือดเจ้าเมืองลำปาง หลวงพ่อเกษมเนี่ยนะ นั่ง สมาธิถอดจิตไปบางที8 วันบางที10 กว่าวัน หลวงพ่อเกษมไม่เคยนอนนะครับ หลวงพ่อเกษมท่านนั่งสมาธิตลอดเวลา ท่านอยู่ที่สุสานไตรลักษณ์เนี่ยท่านบิณฑบาต มาเสร็จท่านก็ฉัน เสร็จท่านก็นั่งสมาธิท่านก็ถอดจิตออกไปก็ไม่มีใครมารบกวน บางทีท่านนั่งสมาธิถอดจิตไป8 วันกลับมาเข้าร่างข้าวบูดหมดแล้วท่านก็ฉันข้าวบูดนั้นได้ นะฮะ ท่านนั่งจนกระดูกหลังของท่านงอ ต้องรับการผ่าตัด ในหลวงรัชกาลที่9ทรง นะ ออกทุนในการรักษาพยาบาลหลวงพ่อเกษมแล้วก็ผ่าตัด กระดูกออกมา และกระดูกนั้นนะก็นำมาเป็นนะมวลสารสำคัญในการสร้างพระสมเด็จ กับพระปิดตารุ่นหนึ่ง
ท่านเป็นพระอรหันต์อะ
ใช่นะถึงต้องบอกว่าเนี่ยครับทำไมลำปางเอ่ยถึงหลวงพ่อเกษมเขมโกจึงเป็นที่หนึ่งตลอดกาลของเมืองลำปาง ท่านสกุลณลำปาง ส่วน100 ปี เหรียญนี้ ไม่ได้เหรียญนี้องค์นี้ดูที่กล่องก่อนกล่องคอสโมก็เรียกว่าเขาเรียกว่าบริษัทนี้รับสัมปทาน ผลิตกล่องใส่สมเด็จวัดระฆัง100 ปี
15,000เลยช้า
ปิด 15,000เน็ตช้า คำนวณก่อนว่ากำไรขาดทุนยังไงเอางี้พี่ใจสมอันนี้พิมพ์อะไรเราไปดูพิมพ์ก่อนแหมถ้าเป็นแบบหลังเต่าผมก็คงไม่เอาพี่ 15,000หรอก ถ้าเป็นพิมพ์ที่แบบไม่สมศักดิ์ศรีนะผมก็เอาพี่ 15,000บ่ได้หรอกไปดูพิมพ์กัน องค์นี้จี๊ดอ่ะพี่ใจสม นะพอหยิบมาส่องแล้ว แก่มวลสารจัดจ้านดีจริง การดูระฆัง100 ปี ถ้าจำอะไรไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้นะครับ ข้างจะมีรอยฟันมีดตัดถ้าคิดถึงฟันมีดไม่ออกให้คิดเหมือนใบเลื่อยตัดเหล็กตัดละกันแล้วกระดาษทรายฝน บางทีคนนึกไม่ออกเครื่องง่ายจะต้องมีรอยตัด เนี่ยไอ้รอยเนี่ยจะเป็นรอยมีดหรือเป็นรอยอะไรแล้วแต่แต่ต้องมีรอยตัด
ตอนนี้20,000แล้วนะ
ฮะ
ที่สักย
ที่ไหนจะบุญ 20,000 ใจเย็นนะเห็นไหมพอมีรอยตัดแล้วก็นะครับมีเอากระดาษทรายฝนนะครับ อันนี้คือฝนหลังด้วยนะองค์เนี้ย ถ้าไม่ฝนหลังจะเป็นรอยแหยะแล้วปัดสีผึ้งพอปัดสีผึ้งเนี่ยเนื้อพระเนี่ยจะเหมือนอะไรรู้ไหมจะเหมือนเอากล้วยน้ำว้ามาทาแล้วทิ้งไว้อะ จริงๆเป็นสีผึ้งครับ แต่เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเอาสมเด็จนะแล้วมาเอากล้วยน้ำว้าทาแล้วก็ทิ้งไว้ นะครับ พิมพ์นี้ โอ้ ก็เป็นไข่ปลาเรือนเนาะ นะถ้าเป็นเส้นได้อะตรงเนี้ยเขาจะโค้งหน่อยนึง อันนี้ไม่ใช่เส้นได้อันนี้พิมพ์ใหญ่เสียน มันจะเข้ามันจะเป็นเสียนโตแต่ไข่ปลาเรือนเอาเนี่ยถ้าไข่ปลาเต็มๆตรงนี้เสียนโตใหญ่เลยนะ
เป็นแสนนะเป็นแสนนี่ หลายหลายหมื่นนะ
ครับ
เข้าพิมพ์อย่างนั้นอ่ะ
จริงอันนี้จะเป็นเสียนโตนี่แหละนะครับเนี่ยเป็นเสียนโตนี่แหละแต่ไข่ปลาเรือนถ้าไข่ปลาเต็มๆนี่ แต่ผมเป็นคนเล่นพระไม่แยกพิมพ์ไง นะครับผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยที่เล่นพระไม่แยกพิมพ์ นะครับ เอา องค์นี้ใครไวไปประมูลกันนะถ้าถามผมเสียนโตแหละ นะครับ
พิมพ์ใหญ่ที่เขาบอกมันแพงนะ
นี่ไงก็ใช่ก็คือเสียนโตแพงอยู่แล้ว
ตัวแพง
ใช่นะครับ
เคยขายกันเป็นแสนเลย
เมื่อก่อน 300,000 โอ
อืม
นะครับ ไม่ต้องคุยกันเยอะนาทีเดียว โอ้เพื่อนเนี่ยเห็นไหมฮะฉะนั้นพระแท้ไม่มีดูยากครับ นะอันนี้คือฝนข้างแล้วฝนหลังด้วยถือว่า ถือว่าสมบูรณ์ดีทีเดียวแล้วมวลสารจัดดีครับ เห็นไหมฮะ ก็ยังเป็นสูตรสมเด็จอยู่นะรออีก100 ปีก็จะเป็นเนื้อทวัดระฆังเนี่ยเห็นไหมจะมีรอยตัดแล้วฝนกระดาษทราย คือต้องบอกเห็นบ่อยๆแล้วเราจะเข้าใจครับ
พระยอดนิยมเลยราคาไปแรง
อ้าวใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับรายการนี้ ไม่อยากนอนเลยสนุกดีรายการผมจัดดึกไปนิดนึงขอโทษนะครับ นะฉะนั้นกล่องนะก็เป็นกล่องยี่ห้อคอสโม นะครับ พี่ศักยบุตรนะครับ ได้ไปกล่องเดิมพระเดิม โอเค นะครับ อันนี้คือพระเครื่องผมเช่าแบบนี้จริงนะฮะ จริงๆผมเช่าพระเครื่องเนี่ยสมเด็จอินโดจีนเห็นไหมผมเช่าแบบนี้จริงๆ นี่ใครอยากได้สมเด็จอินโดจีนอันนี้เนื้อจัดน้อยหน่อยแต่ก็จัด นะครับสมเด็จ ชุดนี้ นะครับเอาเขาบอกแหมอันนั้นก็ใช้แทนสมเด็จโตได้อันนี้คือผงสมเด็จโตที่ท่านลบไว้ก่อนท่านมรณภาพเลยครับ นี่คือเปรียบเสมือนได้เกียรติได้ใช้แขวนตัวระฆังจริงๆอ่ะ
แล้วแถมมีพวกติดเพิ่มอีกอ่ะ
นะครับบางคนบอกสมเด็จวัดสุทัศน์ทำที่วัดระฆัง แต่ตอนนั้น2485เขาจัดพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสุทัศน์ พอจาดพอจงพอคงพออีพอดิ่งพอดีพอจะจันเดินพอเปลี่ยนวัดใต้ เนี่ย พอพิงบางประกอบที่มาเสกกัน พอแช่มตากล้อง ก็เอาพระชุดนี้เข้าวัดสุทัศน์เสกเสร็จเดี๋ยววัดสุทัศน์ก็แจกที่ไหนอะก็แจกที่วัดสุทัศน์ให้ทหารให้ชาวบ้านเนี่ย นั่นแหละครับคนก็บอกเป็นสมเด็จวัดสุทัศน์เนี่ยสมเด็จวัดระฆัง นะครับถ้าถามผมว่าเนื้อสมเด็จโตล้วนๆก็บอกให้ฟังนะคุณจะแขวนไม่แขวนแล้วแต่ เอา 4,000 4,000 4,500 4,000 4,000 4,500
พี่ทิพย์4,000พี่ดวงจันทร์4,000
พี่พงจันทร์ 4,000 วิทิพย์ 4,000 พี่รัติเศษ 4,500 ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะแบบเรียงไม่ต้องลำบากใจเลยอ่ะ 4,000 4,000 4,500 เหมือนนัดกันมาเลยครับ นี่ อันเนี้ยนะครับเป็นเอาเครื่องชั่งมาอีกทีวันนี้แฟนเพจอยู่ก็อยากให้เห็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นกัน นะ อ่ะนี่ อย่างสมเด็จตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนครับตอนที่ผมได้มาเนี่ย หนักมากดูผมโยนใส่มือนะดูมือผมที่สั่น เน็ตแปลกๆอาจารย์บ้านแถวราชบุรีแพงไหมจะมาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับนะครับ อ่ะคราวนี้ก็ ถ้าเรามาเทียบถึง ครับนี่ เนื้อยาเหมือนกันเนี่ยดู
ถามเอ็กซเรย์
นี่เดี๋ยวให้ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ครับโอฟิล์มมาลูกเนี่ยนะครับฉะนั้นอันเนี้ย หนักมาก เมื่อหนักเนี่ย ต้องบอกงี้ครับผมอะ เคยได้พระองค์หนึ่งมา แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยหนักผิดปกติอะ หนักกว่าพระ ทั่วไปอะอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูนะอย่างองค์นี้ หนัก4 กรัม 3องค์เท่ากัน องค์นี้หนัก เฮ้ย14 กรัมอ่ะ
อืมนี่
หนักมากกว่าองค์เนี้ย10 กรัมอ่ะ
เอา
หนักกว่ามากกว่าองค์นี้10 กรัมฮะ องค์นี้ ใหญ่กว่าด้วย
นี่ ใหญ่กว่า
8 กรัม แต่องค์เนี้ย เฮ้ย14 กรัมอะ อะไรกันนี่
ต้องมีอะไรข้างในแน่นอน
นะครับหลังจากนั้น ผมก็อย่างแรกก่อน หนักเบาไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเป็นพระแท้หรือเปล่าก่อนอย่างแรกนะครับเรามาส่องดู แท้ไหมเพื่อนๆ แท้ไหมก่อน อายุอานามราวๆ100 ปี แท้ เป็นเนื้อ นะครับผงยา แหมเนื้อแพงด้วย และเก่าเป็นผงยาที่เก่าถ้าผงยาแบบนี้ เห็นไหมยังไม่เก่าเท่า เห็นไหมผงยาเนี่ยเทียบความเก่าตาเปล่าเห็นเลย นี่2,500อันนี้โอ้2460นุ่น คราวนี้ เพื่อนๆว่าต้องมีอะไรข้างในไหมต้องถามก่อน ต้องมีอะไรข้างในไหม ถ้าไม่มีก็ไม่น่าจะหนักขนาดนี้
เงาเนี้ย
โอ้เพื่อนเป็นตะกรุด
ผมว่าทองคำตัวทองคำแน่
เป็นตะกรุดครับเห็นเลย ม้วนเป็นตะกรุดเลย
แล้วหนักอ่ะ
แต่ ตะกรุดทองแดงไม่หนัก7 กรัม คือตะกรุดอาจจะยาวจนวางไม่ได้ ถ้าวางแล้วกดพระไม่ได้
พระจะแยกกัน
ใช่ อันเนี้ยเป็นตะกรุดที่หนัก7 กรัม เป็นตะกั่วได้ไหม จะเป็นตะกั่วก็ได้แต่ตะกั่วเขาจะรีดบางไม่ได้พี่อรไทย ถ้าถามผมว่าตะกั่วได้ไม่ได้ แต่ตะกั่วนั้นน่ะจะรีดบางไม่ได้ อันนี้ถ้าเราดูข้างในนะบางนะ เอาว่าเป็นตะกรุดแล้วกัน แต่เป็นอะไรคือวิเศษอ่ะ คือแค่ผงยาปู่บุญอย่างเดียวอ่ะ ก็สุดๆแล้ว และอันนี้นะมีตะกรุดข้างในอีก แต่ตะกรุดอะ ที่หนัก7 กรัมได้เนี่ย
โอ้ธรรมดา
เงินก็ไม่น่าจะหนัก7 กรัมครับ นะเอาง่ายๆคือนะครับตะกรุดที่อันขนาดนี้แล้วมีน้ำหนัก7 กรัมได้อะ อันนี้พี่เหตุผลถ้าว่าทองแดงโค้งไม่ได้ ทองแดงนั่นงอยาก ทองแดงงอจะหักถูกไหม
งอไม่ไปหรอกทองแดงแข็ง
ทองแดงงอไม่ไปหักเงินก็ไม่ไป เอาละเหลือทองคำกับตะกั่วแค่นั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้องมีเหตุผลถูกป่ะถ้าทองแดงอ่ะงอต้องพับถ้างอได้ก็จะเหลือทองคำกับตะกั่วนี่คือการศึกษาแบบเป็นเหตุเป็นผลสุดๆแล้วครับ ครับอ่ะฉะนั้น ต้องบอกนะว่าอันเนี้ยเป็น100 ปีปีเนียม100 ปีที่แล้วน่าจะยังไม่มี ฉะนั้นแล้ว อาจารย์โอลองให้เลย หลานชายผมเอาตะกรุดเงิน เงินนะหนาตับ 1.7 กรัมเอง
เบา แล้วก็ทองคำแล้วแหละไม่มีอะไรหนักขนาดนั้น
เนี่ย 1.6 กรัมเอง เนี่ยเงินดอกเบลเลอร์เนี่ย เห็นไหมครับ เก็บลูก ตะกั่วงอได้ทองคำงอได้มีอยู่2อย่างคือตะกั่วกับทองคำ แต่ถามผมว่าถ้าใส่ในเนื้อผงยาก็แล้วแต่ครับผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นตะกั่วหรือเป็นทองคำ พี่ <laughs> 50,000ได้ไหมคือเอาง่ายๆแค่ผงยาปูบุญที่เป็นสมเด็จอย่างเดียวอะ แสนก็ไม่น่าจะซื้อได้แล้วครับ อันนี้ก็เห็นไหมฮะอันนี้ผมให้หลักเกณฑ์หลักการในการวิเคราะห์วัตถุมงคล นะพี่ๆเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาเราก็ ทดสอบให้เห็นหมด3 นาทีวันนี้ องค์เป็นล้านมีตะกรุดไหม องค์หลายแสน ฝังตะกรุดหรือเปล่า ครับก็คือถ้าผมไม่เขียนราคาใส่มือผมก็จะต้องเสียของในราคาที่ถูกมากๆเพราะรายการผมปิดตรงเวลาหน้าม้าไม่มีครับ ถ้าผมไม่เขียนใส่มือผมก็จะต้องเสียใจเหมือนเมื่อก่อนก็คือว่า นะฮะ ต้องเสียพระไปในราคาถูกๆกติกาที่ผมเขียนใส่มือไว้ไม่ถึงราคาที่ผมเขียนไว้ ของนั้นก็นะฮะไม่เสียไป ก็ไม่มีใครได้ไปครับแต่ผมอยากจะบอกว่าพระแบบนี้ จะอยู่ระดับเซียนแนวหน้าของประเทศเท่านั้น เพราะเซียนแนวหน้าระดับประเทศหนึ่งดูเป็น สองกล้าจ่าย แล้วเนื้อยาก็จะทำไม่เยอะ เพราะว่าสูตรการหา นะ ว่านวิเศษมวลสารวิเศษมาทำเป็นเนื้อยานั้น มีจำกัด ดินก็เลยทำเยอะกว่า ส่วนเนื้อยาเนี่ย แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะ มีไม่กี่สำนักหรือมีไม่กี่เกจิในประเทศ ที่เรียนจบวิชาผงยาวาสนาจินดามณีได้ นะและอันดับหนึ่งของผงยาวาสนาจินดามณีก็คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เนื้อยาไม่ว่าพิมพ์อะไรก็ต้องคุยกันที่หลักหลายหลายแสนขึ้นไป ถ้าพิมพ์นิยมอย่างลีลาหนังตะลุงก็ต้องว่ากันเป็นล้าน นะ แต่องค์เนี้ยใส่ของวิเศษคือใส่ตะกรุดเนี่ย หลวงปู่ต้องทำให้คนพิเศษจริงๆ คือหลวงปู่ใส่พลังจิตจานลงไปในแผ่นตะกรุดนะ แล้วก็ใส่ลงไป ผมรอดูอยู่เลยครับว่าศรัทธาของเพื่อนๆจะอยู่เนี่ยพระมีองค์เดียว เจ้าของมีได้คนเดียวครับ ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ วันนี้พี่ทวีมา รายการเดียวเลย โอ้พี่ทิพย์ข้ามแล้วนะ พี่ทิพย์เนี่ยถือว่าข้ามแบบเห็นไหมทุกคนมีโอกาสใส่คนละหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็ใส่กันมาปุ๊บปุ๊บ ไม่ทันพี่ทิพย์แน่นอนเพราะพี่ทิพย์ข้ามไกลมาก แต่ พี่ทวีคนเดียว เนี่ย120,000 บาท นะหาองค์ที่สองก็ยากเย็นผมบอกเลยครับ โอ้วันนี้เป็น รายการนี้เป็นพี่ทวี โอ้ต้องบอกครับว่าองค์นี้นะครับ พร้อมกับนะไฟล์ฟิล์มเอ็กซเรย์ฉะนั้นในเนี้ยถ้าถามผมผมก็ว่าทองคำเพราะหนักไปถึง7 กรัมกว่า ซึ่งราคาที่จะอยู่ให้เป็นเนื้อยาพิมพ์อื่นๆก็เช่าไม่ได้ไลฟ์ผมจะเป็นไลฟ์ที่พระยอดนิยมอะ ราคาจับต้องได้จริง พี่ๆทุกท่านเหล่านี้ เขารู้ราคาพระดีครับเขาก็ดูมาหลายเพจหลายที่บางท่านเล่นพระมาระดับหลายๆสิบปี เป็นองค์นาราไปอยู่ใน YouTube ด้วยฉะนั้นพระทุกองค์ที่ผมนำมาแบ่งปันผ่านไลฟ์ คุณต้องบอกอย่างนั้นสบายใจได้เพราะคนเห็นทั้งประเทศ พระเก๊เนี่ยต้องซุบซิบแอบขายฉะนั้นการเก็บพระจากไลฟ์สดผมก็จะสามารถย้อนไปดูองค์นี้ใน YouTube ได้ นี่แหละครับ YouTube ของผมผมจึงอยากทำผมเรียกว่าหนังสือพระที่พูดได้ พี่ฮักรอยาลาก็คือแบบเนี้ยเอาจริงๆก็ มีไม่กี่องค์หรอกที่องค์แรกในชีวิต นะครับที่มี option พิเศษคือหนัก เรานะเรารู้สึกตั้งแต่วันแรกที่มาแล้วว่าหนัก สุดยอดทั้งสองท่านอยู่แล้วครับ พี่ทิพย์พี่ทวี พี่แอนนะครับพี่นะครับ สุทินใช่ไหมฮะ ลูกค้าเก่าอย่างพี่มีนพี่ฤทธิลง หลายท่านครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเยอะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่อรไทยนะครับพี่สากยะบุตรนะครับเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านพี่รติเศษ นะครับ พี่เอกนัทพากินก็อยู่กันมานานนะครับ พี่ทวัฒน์พี่พุทธานุภาพก็หลายท่านที่เข้ามานะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะหาองค์ที่สองให้จากไหนครับ